พี่ต้อมครับ
ครับผมไป มีคันรอ วันนี้พาเซียนปื๊ดเข้ามานะครับ จากช่อง วันๆไม่ทำอะไรนะครับผมพามา ตกปลานะครับเนี่ยคันเบ็ดแล้วเขาเอาเหยื่อไปวางนะครับผมรอดูด้วยกันครับว่า
รอดูได้เลย
จะ มันแค่ไหน มองมาเห็นอยู่เห็น
เห็นไหมครับ เห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นอยู่ <coughs> ไปไกลจัง
ไกล
ปักปลาดุกปักไว้ข้างหน้านี้
ขึ้นละพี่ปิดแล้ว เผื่อไว้ส่งหน่อย ครับนั่นแหละ มีต่อปะ
อย่างนี้ต่ออยู่
เอาเลยครับ เอาเร็วครับโอ้โหพี่ต้อมโอ้โหสุดยอดครับ
เป็นไงของแท้ครับของแท้
ของแท้ครับของแท้ ไป
ว่าไม่น่าติดอะไรมาก
ไม่น่าติดอะไรมากนะ
ติด
ปลาอยู่แล้วมัน
ปลาอยู่แล้วครับ
มันติดไปปะติดปะให้ผมลง
ไปปืน สุดยอดมากครับ
ของแท้ครับ อยู่ป่ะ
อยู่ไหม
โอ้อยู่
อยู่น่าจะใหญ่อะ
มันมีไซส์นะ 4-5 โล
มีไซส์ครับมีไซส์
อ้าวเนี่ยของแท้ของแท้เป็นไงเป็นไงเป็นไง
มีไซส์ครับพี่ต้อม <laughs> ฝากพี่ต้อมมามันครับวันนี้พี่ต้อมติดใจครับ
โอ้โห ติดใจ วันนี้ติดใจสิ
ติดใจครับ โอ้โห
โอ้อัดเลยพี่อัดเลย
เอาเลยเอาเลยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว โอ้โห
ใหญ่นะเนี่ยใหญ่อยู่
ได้เล่นครับได้เล่นปืนใหญ่ไหม
พอได้
4-5 โล
ฮะ โอ้โห
โอ้โห
ได้ขวามครับ
ในความ
มาพี่ต้อมผมถือ
ไปหลุดแล้ว
จับปาก ในเรื่องครับ
ว้าว ของแท้ครับดี
ของแท้ของแท้
เสียนปืนของแท้ครับผมไปเจ้า
ของจริง มีตัวเป็นโดน
ไง
มีตัวเป็นโดนครับ
บอกแล้ว
รู้เรื่อง
ปลาแม่น้ำน้อยนะ
เจอคนติดเจ๋งแล้ว ผมรู้ตำแหน่งแต่ผมเอามันไม่ได้ รอบนี้ผมก็ไม่รอดแล้ว
ใช่ครับ
ดำ
3 นาทีได้ตัว
ใช่
ถ่าย
นี่ลองไปใหม่มีอีกมันมีหลายตัวนะตรงนี้
มันต้องทิ้งสัก3-4 วันเนี่ยพี่โอ้นี่ก็4 โล5 โล
เป็นไง
3 นาทีได้ตัว
มันมีตัวมากินไว้
3 นาทีได้ตัวเลยครับ
นี่ครับ 3 นาทีได้ตัวครับกับเซียนปื๊ดนะครับวัน
สวยงามครับ
วันวันไม่ทำอะไร
วันๆไม่ทำอะไรครับ
จริง ตกแต่ปลา
ตกแต่ปลา
โอ้โห ถ้า หาเขาไม่เจอก็ ให้พิมพ์ว่าเซียนปื๊ดนะครับผมเดี๋ยวก็เจอนะครับผม โอเค
โอเคครับ
แจ๋ว
ทำไงปลา